ขั้นแรกนะครับเดินให้ไปมองที่เขานะครับให้ขีดเหลืองๆขึ้นแบบนี้นะตรงขอบตัวนะครับปุ๊บเรากดยาคูณ10แล้วกดปั๊บนี่ แต่ถ้าใจดีนอน7ชั่วโมงครับตื่นมาหิวแน่นอนนี่ไม่เห็นไหมครับน้องๆคราวนี้เขาก็จะแบบดู อยากกินแบบรวดเร็วเลยนะครับเพราะ damage นะครับอยู่ที่643นะฮะน้องๆสามารถเปลี่ยนนะครับให้ damage และเลือดตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงได้โดยการรีนะครับโอ้โห damage จาก643เหลือ609โอ้โห เรียบร้อยอุ้ยรอบนี้ 8,400 น้องๆมีโอกาสที่ damage จะเพิ่มขึ้นด้วย อุ้ย682นะครับสำหรับ damage หนึ่งช่องทางนะครับที่พี่การอยากจะฝากไว้นะครับก็คือช่องทางของคุณเคนซีเฮดนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักใจดีของพี่การเองช่องนี้นะครับก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Ark Survival PC นะครับทำคลิปสนุกๆมากมายเลยอยากจะฝากน้องๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เคนด้วยนะครับ เอาละครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 1HAPPY นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Mobile สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาสอนนะฮะเทคนิคการจับไดโนเสาร์นะครับแบบ tame ให้ได้ไวนะครับแบบที่ไม่ต้องเสียเวลารอกันแล้วนะครับน้องๆเอาละสัตว์ tame นะครับหรือว่าการจับไดโนเสาร์ในเกมนี้นะครับก็จะมีการจับแบบ2รูปแบบนะครับที่เป็นรูปแบบหลักนะอันนี้เอาแบบว่าเป็นรูปแบบหลักนะครับ แบบที่1นะครับน้องๆก็คงจะรู้แล้วนะครับก็คือการทำให้เขาสลบนั่นก็คือการยิงลูกดอกให้เขาสลบนะครับซึ่งไดโนเสาร์พวกนี้นะครับก็จะจับง่ายนะครับแค่เอาลูกดอกยาสลบไปยิงเขาให้หลับนะครับแล้วก็ใส่อาหารเท่านี้ก็จับได้แล้วใช่ไหมครับอันนี้คือง่ายมากๆเลยแต่ในส่วนที่ยากนะครับก็คือสัตว์ tame ก็จะประกอบไปด้วยง่ายๆก็คือพวกสัตว์ที่เราไม่สามารถทำค่าสลบให้เขาแล้วเอาอาหารไปยัดได้แบบธรรมดานะบางตัวก็ทำค่าสลบให้เขาได้นะครับแต่ว่าเวลายัดอาหารแล้วเขาจะไม่กินนะครับเพราะว่าเราต้องป้อนอาหารให้เขาแบบตอนที่เขายังมีสติเท่านั้นนะครับเอาละเดี๋ยววันนี้พี่จะมาอยู่ในขั้นตอนของการจับสิ่งมีชีวิตที่อยู่ในขั้นตอนที่2นะครับต้องขออภัยด้วยนะพูดไม่ชัดนะครับพอดีว่าลิ้นเป็นแผลนะครับน้องๆเกิดจากอาการนอนดึกนะฮะร้อนในนั่นเองเอาละเดี๋ยววันนี้พี่จะยกตัวอย่างหนึ่งตัวนะครับ นั่นก็คือเจ้าลิงกอริลลาหรือเจ้ากีกาโนปิติคัสตัวนี้นะครับน้องๆเอาละวิธีการจับนะครับก็เหมือนกับ ตัวอื่นๆเลยนะครับน้องๆเหมือนกับพวกยูนิคอร์นเหมือนพวกม้าป่าหรือว่าตัวอะไรที่มันแบบต้องเอาอาหารไปป้อนเลยนะครับก็ให้น้องๆนะครับ แอบมานะครับ ชึบ แบบนี้เลยชวบ คือถ้าลิงพวกนี้นะครับน้องๆจะเข้าไปหาเขาได้น้องต้องกดย่อนะครับแต่จะให้ดีก็มี ghillie suit ด้วยก็จะดีนะครับแล้วก็เอายาสุคูณ10นะครับแล้วก็อาหารที่เขาชอบนะอะไรก็ได้นะครับน้องๆตามที่เขาชอบนะแต่ละตัวก็ชอบไม่เหมือนกันนะส่วนพี่จะใช้ kibble นะครับของไททันโนโบอานะครับที่เจ้าลิงตัวนี้ชอบกับยาคูณ10นะครับมาป้อนเขานะขั้นแรกนะครับเดินให้ไปมองที่เขานะครับให้ขีดเหลืองๆขึ้นแบบนี้นะตรงขอบตัวนะครับปุ๊บเรากดยาคูณ10แล้วกดปั๊บนี่ ป้อนแบบ kibble เข้าไปเลยนะครับน้องๆหลังจากที่เขากิน kibble ไปแล้วนะครับน้องๆปกติอะ พวกสัตว์ tame พวกนี้น้องๆเราจะรอเขานานมากนะครับก็คือ รอให้เขาแบบหิวอีกครั้งหนึ่งอ่ะมันจะใช้เวลานานนะครับน้องๆ ชิวเว็บ เห็นไหมเขาก็จะเดินวนอยู่แบบนี้นะครับ กว่าเขาจะกินอีกรอบอะมันนานนะ บางทีอาจจะมีตัวอะไรมาโจมตีเขาได้นะครับ ดังนั้นนะครับ ให้น้องๆสร้างเตียงนะครับ ไว้ได้เลยนะฮะ เตียงแล้วก็กระต๊อบนะครับสำหรับนอนนะ ให้อยู่ใกล้ๆบริเวณที่สามารถมองเห็นเจ้าสิ่งมีชีวิตที่เราจับนะครับ แล้วก็ให้น้องวิ่งมานอนแบบนี้เลย ถ้าจะให้ดีนะครับ ต้องเป็นเตียงหนัง แบบนอน 6-7 ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเตียงนอน 7 ชั่วโมงนะ เตียงนอน 7 ชั่วโมงมีแบบไหนบ้างนะครับ เดี๋ยววันนี้จะให้ดูนะ ก็มีอยู่ 2 รูปแบบนะครับน้องๆ รูปแบบที่1นะครับก็จะเป็นอันนี้นะ อันนี้ก็ 7 ชั่วโมงเหมือนกันนะครับน้องๆ นี่ครับได้ตอนเลเวล5นะครับ ถ้าหลักๆเอาวันนี้ก็ได้นะครับ เตียงหนังก็ใช้ได้นะครับ แต่ว่าเตียงหนังมันจะ นอนแล้วเขาตื่นมาเขาบางทีมันก็ยังไม่หิวนะ แต่ถ้าจะให้ดีนอน 7 ชั่วโมงครับตื่นมาหิวแน่นอน นี่ไม่เห็นไหมครับน้องๆ คราวนี้เขาก็จะแบบดู อยากกินแบบรวดเร็วเลยนะครับ เราทำการนอน ข้ามเวลานั่นเองทำให้เขาน่ะหิวนะครับ แล้วเราก็ไม่ต้องรอเขานะครับ นานอีกต่อไป น้องนอนปุ๊บตื่นมา เขาก็จะสามารถป้อนอาหารได้เลยนะครับนะ นี่คือสูตรนะครับในการจับไดโนเสาร์แบบ tame ให้ได้เร็วๆนะครับ เห็นปะ นี่จับได้แล้วนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรก็แล้วแต่นะครับ ที่เป็นแบบ สัตว์ที่ต้อง tame นะ น้องๆก็สามารถเอาวิธีนี้นะครับ ไปใช้ได้เลย ง่ายและรวดเร็วแบบสะดวกสบายเลยนะครับน้องๆ เป็นไง บอกเลยว่าสาระล้วนๆนะครับ ก็ในน้องหลายๆคนนะครับ อาจจะจับแล้วก็แบบ เฮ้ยพี่มันแบบ มีปัญหาตรงที่เวลาเราคอยอย่างเงี้ยอาจจะมีตัวอะไรมาตีมันได้ไงทำให้ค่า tame มันหายไปนะครับน้องๆ ดังนั้นนะครับ วิธีนี้จะเป็นวิธีที่ดีที่สุดในการจับสัตว์ tame นะครับแบบรวดเร็วเลย แล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับ พี่อยากจะให้น้องๆสังเกตนะครับน้องๆ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ tame หรือว่าสัตว์ที่เรายิงแล้วทำค่าสลบให้เขาได้นะครับหนึ่งสิ่งที่น้องๆเห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือ stat นะ stat ก็คือ status นั่นเอง status หมายถึงความสามารถของ ไดโนเสาร์ที่เราไปจับนะครับน้องๆ อย่างเช่นตัวนี้เลือด 7,800 นะครับ damage นะครับอยู่ที่ 643 นะฮะ น้องๆสามารถเปลี่ยนนะครับให้ damage และเลือดตรงนี้มีการเปลี่ยนแปลงได้โดยการ re นะครับ วิธีการทำก็ง่ายๆเหมือนกันครับ ก่อนที่เราจะจับไดโนเสาร์นะครับ หรือว่าก่อนที่เขาจะกินอาหารคำสุดท้ายนะฮะ ให้น้องๆ save ไว้นะครับ ถามว่า save ทำไม หลังจากที่เรา save ไว้นะครับ กรณีที่เราแบบจับเขาแล้วได้ status ไม่ดี ส่วนตัว ไอ้เจ้าลิงตัวเนี้ยพี่ได้แบบ 7,800 ถูกป่ะเลือด แล้วถ้าเกิดว่าพี่อยากจะได้มากกว่านี้พี่ก็ต้องจับใหม่อีกรอบนะครับ ดังนั้นก่อนจะจับเราต้อง save ไว้ก่อนนะครับน้องๆ หรือว่าก่อนที่เขาจะกินอาหารคำสุดท้ายเราก็ save ไว้ก่อนนะครับ เพราะว่าหลังจากที่เราจับเขาได้ทุกครั้งอะ status พวกนี้นะครับจะมีการเปลี่ยนแปลงไปนะครับน้องๆจากมากจากน้อยก็ขึ้นอยู่กับการสุ่มนะครับ ตอนนี้ damage อยู่ที่ 643 เลือดอยู่ที่ 7,800 เดี๋ยวพี่จะ re ใหม่นะครับ เพราะว่าพี่ได้ save ไปแล้วนะครับน้องๆกดออกเกมเลย กดออกเกมแล้วก็ re เกมนะครับ จะช่วยให้เรามีโอกาสได้ status ที่มากขึ้นด้วยนะครับโอเคพี่ save ไปแล้วแหละพี่ก็กด restore ไปเลยนะครับน้องๆเพื่อเป็นการ re นะครับพี่ save ไว้ก่อนที่จะป้อนอาหารให้เขานะครับไป ถ้าเป็นสัตว์กินเนื้อก็จะจับง่ายสามารถ re status ได้มากกว่านี้นะครับเพราะว่า มันแค่เอาเนื้อนะครับให้เขากินรอเขากินคำสุดท้าย เราก็ save ก่อนที่เขาจะกินคำสุดท้ายนะครับอันนั้นมันง่ายมากเลยนะฮะเราก็สามารถ re status ให้ได้ damage เยอะๆตามที่น้องๆต้องการได้เลยนะสูงสุดก็มี limit อยู่แต่ละตัวด้วยนะครับน้องๆก็ต้องเช็คดูนะครับหรือว่าเดาทางนะว่า ตัวไหนกินมากกินน้อยแค่กินมากกินน้อยแค่ไหนเนาะ ชึบ ชึบอ่ะเหมือนเดิม ชึบ ชึบ เหมือนเดิมฮะเหมือนเดิมวิ่งไปนอน วิ่ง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  อ่ะฟึบนอน ตื่นมาคราวนี้เขาก็จะหิวแล้วนะครับน้องๆ ไปแล้วจ้า ตึ๊ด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 เห็นไหมครับหิวแล้ว ช่วย ฮึบ ยอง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 เรียบร้อยโอ้โหจาก 7,800 นะครับรอบนี้เลือดได้แค่ 7,500 เองโอ้โห status หดลงนะฮะสำหรับเลือด โอ้โห damage จาก 643 เหลือ 609 โอ้โห บอกเลยว่า damage หดลงเยอะเลยนะครับน้องๆและนี่นะครับคือวิธีการ re status ให้กับสิ่งมีชีวิตของเรานะครับหรือว่าไดโนเสาร์นะครับที่เป็นประเภท tame นะโอ้โหแบบนี้พี่ก็ต้องจัดใหม่ดีครับน้องๆ re มา status แย่กว่าเดิมอีกโอ้โหว้าวุ่นกันเลยทีเดียวนะครับน้องๆถ้าอยากได้แบบ damage สูงๆนะครับเลือดเยอะๆก็ต้อง re บ่อยๆนะครับน้องๆเพราะมันจะสุ่มมาให้นะครับ status ต่างๆมาอีกรอบหนึ่งโอ้โห เศร้าใจกันเลยทีเดียวนะใครอยากได้โหดๆก็อย่าลืมเอา สูตรนี้ไปใช้ได้เลยนะครับน้องๆสูตรนี้สามารถใช้ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสัตว์กินเนื้อแล้วก็สัตว์กินพืชนะไม่ว่าจะเป็นสัตว์ที่ ยิงจับโดยฆ่าสลบหรือสัตว์ที่ tame นะสามารถใช้ได้เหมือนกันนะโอ้ยวิ่งไปไหนแล้ว เข้าไปป้อนอาหารก่อน โอเค ฮึบ ย่อ โอ้โหไปกินเนื้อกลางคืนด้วย ฮึบ ฮึบ ตัวนี้นี่พี่เจอเมื่อวานตอนไลฟ์สดนะครับเลเวล450เลยนะเลเวลโคตรสูงพี่บอกเลย ไอ้หมอนี่มันไม่ออกว่ะ มันไปยืนบังทางออกพี่ อะจึบ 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 โอเควิ่งไปลุง ตึ๊ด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 ไปพักค่าหิวกันครับน้องๆ ไปพักค่าหิวไปพักค่าหิว ฮึบ อันนี้คือเตียงวิเศษนะ นอนแล้วค่าอาหารไม่ลดนะครับเห็นปะค่าน้ำค่าอาหารไม่มีลดนะครับน้องๆไอ้ที่เห็นมันลดนะมันลดอยู่แล้วนะครับ <laughs> เตียงนี้นะครับเป็นเตียงที่นอนสบายสุดๆแล้ว มา รอบนี้ขอสัก800ได้ไหม damage <laughs> ขอสัก800โอเคโอเค เรียบร้อยอุ้ยรอบนี้ 8,400 น้องๆมีโอกาสที่ damage จะเพิ่มขึ้นด้วย หุย682นะครับสำหรับ damage ว้าวเพิ่มมาเยอะเลยนะครับจากของเดิมนะโอ้โหเลือดก็ 8,000 กว่าเลยนะครับ แล้วก็นี่แหละครับน้องๆคือสูตรนะครับในการทำ status ให้กับไดโนเสาร์นะบอกเลยว่าวิธีนี้โหดแน่น้องๆคือโหดจัดโหดจริง ฟึบโอ้โห ตึกของพี่เท่าไหร่เนี่ยไอ้สองตัวเนี้ย643 666โอ้โหตัวนี้ damage สูงกว่า684เฮ้ย โอเคครับน้องๆก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับวิธีการที่จะทำให้ไดโนเสาร์ของเรามีความโหดขึ้นนะครับน้องๆผ่านการจับนั่นเองอย่าลืมเอาไปรีกันนะครับจะได้แบบ damage โหดๆแต่ก่อนจะจากกันไปวันนี้นะครับก็อยากให้น้องๆนะครับช่วยกันกดไลค์นะฮะกดแชร์กดติดตามช่อง One Happy ของพี่การด้วยนะครับแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางนะครับที่พี่การอยากจะฝากไว้นะครับก็คือช่องทางของคุณเคนซีเฮดนะครับเป็นผู้สนับสนุนหลักใจดีของพี่การเองช่องนี้นะครับก็ทำคอนเทนต์เกี่ยวกับเกม Ark Survival PC นะครับทำคลิปสนุกๆมากมายเลยอยากจะฝากน้องๆนะครับกดไลค์กดติดตามให้กับพี่เคนด้วยนะครับโอเคสำหรับ EP นี้นะครับพี่การต้องขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่นะครับก่อนจากกันไปก็ขอให้น้องๆที่เข้ามาดูคลิปนี้แล้วก็ดูไลฟ์ของเรานะครับทุกๆวันนะมีความ สุขนะครับทั้งหน้าที่การงานนะครับการเล่าเรียนนะครับและทางครอบครัวด้วยนะครับน้องๆขอให้ร่ำรวยกันทุกคนนะแล้วเจอกันครับบ๊ายบายสวัสดีครับรักนะครับน้องรักของพี่แล้วเจอกันบ๊ายบายไปละ <laughs> ไปรีก่อน ยังไม่พอใจ <laughs>